5 4 3 2
สวัสดีค่ะสวัสดีกันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับชาวศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันทุกท่านนะคะได้ยินเสียงกันไหมเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียง สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนี้ตอนนี้นะคะอยู่กันเช่นเคยที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะมีทั้งหมด3สาขาอุบลไม่ใช่คำเขื่อนแก้วยโสธรศรีสะเกษนะคะสามารถเข้ามาเลือกชมได้เลยนะคะวันนี้นะคะเราอยู่ที่สำนักงานใหญ่คำเขื่อนแก้วนะคะแล้วก็วันนี้นะคะน้องจีน่าจะพามาชมนะคะ Toyota Hilux Revo Prerunner นะคะ3คัน3สไตล์นะคะ3คัน3สไตล์ดูภายนอกเอ้ยเหมือนกันใช่ไหมอย่าเพิ่งพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวหนูจะพาไปแนะนำให้ดูทีละคันเลยนะคะว่านางเด็ดแค่ไหนมาเริ่มกันที่คันนี้ดีกว่าสำหรับสายชัดเจนจ้าขอบคุณค่ะสำหรับ Revo Prerunner นะคะสุดแกร่งของเรานะคะมาเริ่มด้วยคันนี้กันก่อนดีกว่า 500,000 นิดๆเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะคะฟังให้ดีคันนี้นะคะสำหรับใครที่ แนวสปอร์ตรักสายสปอร์ตนิดนึงนะคะดูกันที่คันนี้ค่ะมาเลยค่ะทัวร์เลยค่ะสำหรับตาไฟนะคะอย่างโฉบเฉี่ยวเลยค่ะเป็นไฟ แบบ LED หรือเปล่าเป็นแบบ LED ไหมสวย ถ้าเกิดว่าพูดอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะเดิมๆทั้งลำนะคะคันนี้เป็นปี 2016 นะคะเป็น Revo Prerunner ปี 2016 ตัวสูงอย่างสวย สมรรถนะนางแกร่งเบอร์ดีมากดีงามมากเลยนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะสำหรับท่านที่ชมวันนี้ตอนนี้นะคะดีใจด้วยนะคะเพราะว่าสำหรับโปรโมชั่นตอนที่ไลฟ์อยู่เฉพาะทุกท่านที่ชมไลฟ์เท่านั้นนะคะเพียงแค่ลูกค้านะคะเพียงแค่ลูกค้านะคะ ออกรถนะคะอยากออกรถกับเราใช่ไหม พิมพ์เบอร์ติดต่อตามด้วยชื่อของท่านนะคะคุณรับสิทธิ์นี้ไปเลยนะคะคุณรับสิทธิ์ไปเลยนะคะ ช่วยจ่ายค่างวด1ปีค่ะลดไปเลย 1,000 บาทในค่างวดของ1ปีแรกนะคะสำหรับทุกคันเลยที่เราไลฟ์นะคะย้ำนะคะอย่าลืมนะคะพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วอย่าลืมแชร์ให้เราด้วยนะคะ นะคะ ตัดสายเลยค่ะ นะคะสวัสดีทุกท่านค่ะใครมีคำถามใดๆสอบถามได้นะคะพามาดูกันตรงนี้ดีกว่ามีนี่เห็นนิดนึง serial number นะคะ serial number จากโรงงานเลยนะจากโรงงานนะนี่คือไม่ใช่ไก่กานะคะนี่คือติดมาจากโรงงานนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะคันนี้เป็นรุ่นปี 2016 นะคะ 929,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะคะ นี่เลยจะมาตามแบบว่าสไตล์ของ รีโวเขาเลยนะคะ โหมดต่างๆนะคะ ถ้าพูดถึง รีโวนะคะ เราก็จะลืมพูดตรงนี้ไม่ได้นะคะ ในส่วนอยากให้ดูในส่วนของเกียร์กันนิดนึง อยากให้ดูในส่วนของเกียร์กันนิดนึงค่ะ มันมี2โหมดในความของ รีโวเนาะเขาอัปเกรดมาค่ะ นี่เลยมีโหมด Eco Mode นะคะ ไว้ใช้สำหรับ สมมติอยู่กลางป่ากลางเขาพี่น้ำมันจะหมดแล้วพี่ปรับเป็นโหมด Eco ได้ หรือปรับมาโหมด Power ก็คือการใช้พลังงานสูงสุดสมรรถนะดีที่สุดนะคะ สามารถปรับได้เลยทั้ง2โหมดนะคะ เข้ามาลองดูกันได้นะคะ ในส่วนของ2โหมดนี้เนาะภายในนะคะจะเป็นทรงสปอร์ตเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลเอยอะไรเอยก็เป็นแบบคอนโซลหนังเนาะเบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สวยมากจะเป็นลายเฉพาะรีโวเขาเลยนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ สอบถามได้นะคะรีโวนะคะ แน่นอนรีโวของเรานะคะ เปิด cab smart cab เลยนะคะ smart cab ได้นะคะ ก็เป็นเขาเรียกได้ว่าขึ้นง่ายขับง่าย ขับคล่องขึ้นลงสะดวกนะคะ แล้วก็ต้องมาดูกันที่หัวใจหลักก็คือ ไหนวะห้องเครื่องนะคะของรีโวนะคะของเรานะคะโอ้โหหนักมาก <laughs> โอเค นะคะสำหรับภายในห้องเครื่องคันนี้ย้ำนะคะ ไม่ได้ set up ใดๆนะคะ นี่คือโฉมเดิมๆสภาพเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ดูเลยค่ะ แน่นอนค่ะ หลังจากที่ไลฟ์ที่แล้วที่เราพูดกันไปนะคะ สังเกตที่น็อตเลยค่ะน็อตสักตัวไม่เคยขันค่ะน็อตสักตัวไม่เคยขันค่ะ ไม่เคยชนหนักไม่เคยทำสีนะคะ แผ่นเพจป้ายมอกมีครบนะคะ โอ้โห ไฟสว่างจ้าเลย <laughs> นะคะอย่างสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พี่ส่องดูได้เลยนะคะภายในเอ่ยนะคะ อะไรเอ่ยนะคะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องกระบะเราต้องพูดถึงเรื่องสมรรถนะถูกไหมนะคะสำหรับกระบะของเรานะคะ คุณพี่เข้ามาลองขับได้เลยนะคะ บอกเลยว่าต้องถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับสายสำหรับคนที่รักแบบว่าแนวสปอร์ตเนาะสำหรับรีโวคันนี้นะคะ ก็นะคะเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างที่จะแนะนำมาก ๆเลยนะคะ ใครที่ เน้น แกร่งเลยดุเลยนะคะคันนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอิทธิชัยค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณอิทธิชัยให้เบอร์มาแล้วขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูจะให้พี่เซลล์นะคะ ติดต่อไปภายหลังนะคะ อย่าลืมเข้ามาดูรถกันนะคะ จ่ายค่างวดลด 10,000 บาทลด 1,000 บาทนะคะ 1 ปีแรกนะคะ นอกจากนั้นฟังก่อน นอกจากนั้นสิทธิพิเศษของเราไม่ได้มีเพียงแค่ลดช่วยจ่ายค่างวดนะคะ มีขับฟรีอีก 45-60 วัน รถหนึ่งคันนะคะ ได้ประกันภัยรถยนต์ไปด้วยนะคะ แถมประกันภัยหลังการขายประกันหลังการขายจากทางร้านไปด้วยนะคะ อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนค่าพรบภาษีทุกอย่างทำให้หมดฟรีหมดค่ะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เราก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้สอบถามกันไว้ได้นะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมบอกกันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปกันต่อที่อีกคันหนึ่งคันต่อไปนี่เด็ดมากเลยคันต่อไปเป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะคะคันต่อไปเป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ มาดูกันที่คันนี้ดีกว่า คันนี้ request พิเศษมาเลยนะคะ รุ่นพิเศษเลยสำหรับคันนี้ Toyota Revo เครื่อง 2,400 cc นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ในส่วนของ Revo คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ เป็นตัว Pre-Runner นะคะ ไม่ใช่สิปี 2019 ค่ะขอโทษเครื่อง2ปี 2019 ใหม่ล่าสุดโฉมใหม่ล่าสุด เหมือนที่จอดอยู่ที่โชว์รูมป้ายแดงเลยนะคะ แต่ว่าที่ป้ายแดงเขาต้องดาวใช่ไหมทีนี้ไม่ต้องดาวค่ะ ฟรีดาวไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียว ไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียวค่ะ ฟรีดาวไปเลยนะคะ ถูกกว่ากันเยอะของแถมมากมายด้วยต้องมาจัดค่ะ มาดูกันที่คันนี้กันดีกว่า คันนี้ดียังไงที่เหมือนที่จอดอยู่ที่โชว์รูมป้ายแดงเลยนะคะ ดูได้เลยสภาพเหมือนกันเป๊ะค่ะ เจ้าของเดียวป้ายแดงมาเลยนะคะ เจ้าของเดียวป้ายแดงมาเลยนะคะ ดูได้เลยตรวจได้เลยราคาครับใจเย็นๆค่ะคุณพี่ ราคา 500,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าคันนี้ฟรีดาวนะคะ คันนี้ฟรีดาวนะคะ 549,000 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณพี่คะเท่านั้นเองค่ะ คุณพี่ต้องดูที่สมรรถนะเนาะของรถคันนี้หนูบอกได้เลยว่าอย่างคุ้มค่านะคะ คุ้มค่ามากเลยสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ อ่ะ ดูกันที่ภายในกันค่ะ ย้ำนะคะ ปีใหม่มากรุ่นใหม่มากปี 2019 ปี 2019 ดูได้จากแผ่นพลาสติกตรงนี้ที่ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลย ใหม่มากจริงๆ กลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะ กลิ่นของความใหม่ยังอยู่นะคะ ดูกันที่เสียงเครื่องนะคะ ได้ยินไหม น่าจะได้ยินกันอยู่เนาะ บอกเลยว่าดีนะคะ กลิ่นใหม่โชยมาแต่ไกลนะคะ นี่นะคะ มีโหมด Eco โหมด Power เช่นเคยนะคะ สามารถปรับได้นะคะ ตามการใช้งานของเรานะคะ นี่อยากให้ดูมันเลขไมล์นิดนึงค่ะ เลขไมล์ที่ 30,000 เท่านั้นเอง 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ วิ่งมาแค่ 30,000 บอกเลยว่าเทียบเท่ามือหนึ่งเลยนะคะ กล้าพูดได้เลยว่าเทียบเท่ามือหนึ่งเลยนะคะคุณพี่อยากให้มาลองขับ พี่ไม่ต้องบอกนะว่ามาซื้อที่เต็นท์มือสองเขาก็เชื่อว่าพี่ซื้อมือหนึ่งมาจริงๆนะคะ แน่นอนค่ะ มาดูกันที่ ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า เราคุยกันเรื่องกระบะไม่ได้พูดถึงห้องเครื่องไม่ได้นะคะโอ้โห หนักมาก นี่นะคะ เดี๋ยวโอเค นี่นะคะ serial number ยังอยู่นะคะแผ่นพงแผ่นเพจแล้วก็น็อตไม่เคยขันสักตัวเดียวนะคะน็อตไม่เคยขันสักตัวเดียว คิ้วเอยอะไรเอยใหม่ทุกตารางนิ้วนะคะใหม่ทุกตารางนิ้วนะคะอยากให้มาทดลองขับเองนะคะสีเนี่ยบอกเลยว่าเดิมๆไม่ได้ทำสีไม่ได้ทำอะไรมาเลยเดิมๆค่ะเพิ่งมาก็จอดอย่างนี้เลยนะคะพี่ขา อยากให้ซูมกันใกล้คือล้างจอดขายฟับสวยสวยมากนะคะคันนี้อยากให้ทุกท่านได้ชมโฉมด้วยตาตัวเองเข้ามาได้ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ทุกสาขาและเราเปิดทำการทุกวันแต่ว่าตอนนี้นะคะอย่าลืมนะคะรับสิทธิ์ออกรถรับสิทธิ์นะคะลูกค้าปะ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่รับสิทธิ์นะคะรับสิทธิ์ช่วยผ่อน 1,000 บาทนะคะช่วยผ่อน 1,000 บาท 1 ปีเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นคุณพี่อย่าลืมพิมพ์เบอร์โทรไว้นะคะอย่าลืมพิมพ์เบอร์โทรไว้นะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดติดโควิดมาไม่ได้เราจัดที่จังหวัดของท่านที่อยู่ได้เลยนะคะล่าสุดมีมาแล้วนะมีตรังมาแล้วนะคะมีที่กรุงเทพมาแล้วนะคะมีเลยมาแล้ว หลายที่หลากหลายมากมายหรือว่าอุบลหรือว่าศรีสะเกษเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามกันมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงสำหรับคันนี้นะคะเผื่อท่านใดที่ดูไม่ทัน คันนี้ย้ำนะคะว่าโฉมใหม่ล่าสุดนะคะโฉมใหม่ล่าสุดนะคะเหมือนกับที่จอดอยู่ เหมือนกับที่จอดอยู่โชว์รูมเลยนะคะ ย้ำนะว่าใหม่จริงๆแล้วก็เป็นรถตัวสูงนะคะพี่สังเกตได้ว่าหนูต้องยื้อเอานะพี่ <laughs> หนูต้องยื้อเอานะพี่ค่ะ อย่างใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่านไป 2019 มาดูอีกตัวหนึ่ง ดีงามไม่แพ้กันสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นพิเศษค่ะรุ่น TRD Sportivo ค่ะเป็นรุ่น TRD ค่ะ คันนี้จะเป็นปี 2018 นะคะคันนี้จะเป็นปี 2018 คันนี้นะชุดแต่งอย่างปังคันนี้นะคะชุดแต่งครบครันนะคะอยากให้ชมกันรอบตัวรถเลยค่ะ เดี๋ยวขอดูสคริปต์แป๊บหนึ่ง <laughs> ขอดูราคาแป๊บหนึ่งคันนี้นะคะเครื่อง 2,400 ซีซีนะคะปี 2018 ราคาขายที่ 539,000 บาทค่ะและคันนี้ชุดแต่งรอบคันสวยๆเลย ชุดแต่งรอบคันสวยๆเลยค่ะ อันไหนเหรอ อ๋อ อันนี้ใช่ไหม อ๋อ ค่ะในส่วนของคันนี้ไม่ใช่คันนี้นะ อ่ะค่ะไปกันต่อค่ะเดี๋ยวพาดูรอบคันแล้วไปจบกันที่ภายในกันดีกว่าเนาะคันนี้นะคะสมรรถนะสุดแกร่งค่ะแล้วก็คันนี้นะคะ ได้ชุดแต่งไปเลยได้ชุดแต่งไปเลยรีโวชุดแต่งไปเต็มๆเลยนะคะพี่ไม่ต้องเสียเงินซื้อชุดแต่งมาประเคนมาอะไรเองและพี่ขา อ่ะนะคะ อ๋อคันนี้ลดราคาใช่ไหมคันนี้ลดราคาเมื่อกี้พูดว่าเมื่อกี้จากในใบราคานะคะพูดว่า 530,000 ใช่ไหมทางร้านนะคะเฉพาะไลฟ์นะคะ ลดไปเลยเหลือ 529,000 บาทนะคะแล้วก็ขออภัยด้วยรุ่นปีรถเป็นรุ่นปี 2017 นะคะรุ่นปีรถรุ่นปี 2017 นะคะอีกทางนะคะได้รับส่วนลดไปเลย 10,000 บาทจาก 539,000 เหลือ 529,000 บาทค่ะทุนๆนะคะ สวยๆเลยดูกันได้เลยนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยพี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยพี่ ฟังก์ชันนะคะพวงมาลัยของเขาจะเป็น multifunction นะคะ สวยมากแอร์แบ็กคู่นะคะ อย่างสวยแน่นอนค่ะ Eco Mode แล้วก็ Power Mode อย่างเคยนะคะสวยๆเลยคันนี้สมรรถนะสุดแกร่งแต่ว่าความพิเศษของเขาคือความพิเศษของเขานะคะก็คือได้ชุดแต่งรอบคันสวยๆไปเลยนะคะรุ่น TRD คันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆค่ะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะคะ จะปังที่ชุดแต่งนี่แหละเนาะไม่ต้องซื้ออะไรเองเลยสวัสดีทั้ง92ท่าน94ท่านเลยนะคะ เบอร์นะคะสำหรับท่านใดที่ชมอยู่นะคะรบกวนคุณลูกค้านะคะทิ้งเบอร์ติดต่อของคุณลูกค้าไว้ได้เลยนะคะทิ้งเบอร์ติดต่อของคุณลูกค้าไว้ได้เลยนะคะแล้วทางร้านนะคะจะให้พี่แอดมินหรือว่าพี่เซลล์นะคะติดต่อไปนะคะเพื่อทิ้งเบอร์เพื่อที่จะรับสิทธิ์นี้นะคะทิ้งเบอร์เพื่อที่จะรับสิทธิ์นี้นะคะเนื่องจากว่าลูกค้าของเราอ่ะเยอะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเนาะสามสาขาเนาะ ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาเองนะคะมันจะเป็นการแบบว่า เราจะเช็คไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ คันนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะคะ <laughs> ส่วนของกระบะต้องเหยียบคลัตช์ไปด้วยนะคะ นี่เลยนะคะในส่วนของไฟหน้าปัดตรงนี้นะคะจองในไลฟ์รับโปรช่วยจ่าย1ปีใช่ค่ะเฉพาะไลฟ์เท่านั้นนะคะ ในส่วนของการจองนะคะไม่ได้เรียกว่าจองดีกว่าเพียงแค่ทิ้งเบอร์ไว้อย่าเพิ่งจองก็ได้เขาไม่ได้เรียกว่าจองหรอกทิ้งเบอร์ไว้นะคะเพียงแค่ทิ้งเบอร์ไว้นะคะลูกค้าได้รับสิทธิ์ทันทีจ่ายค่างวด1ปีพี่ไม่ต้องโทรมาเองนะเพราะว่าเราจะไม่สามารถเช็คได้นะคะว่าคุณพี่อยู่ในโปรนี้หรือเปล่านะคะรบกวนคุณพี่ทิ้งเบอร์ที่ไลฟ์นี้เท่านั้นเพื่อเป็นการเช็คนะคะเพื่อเป็นการเช็คนะคะแล้วรบกวนคุณพี่แชร์ให้ด้วยนะคะแชร์ไลฟ์นี้ให้ด้วยนะคะรับไปเลยรับไปเลยเฉพาะลูกค้าที่พิมพ์รับสิทธิ์ตรงนี้เท่านั้นนะคะ รับสิทธิ์ตรงนี้เท่านั้นนะคะ ปั๊บ อ่ะไปต่อกันที่นู่นดีกว่าไป นู่นห้องเครื่องค่ะ บอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะถ้าพี่ไปซื้อเองอ่ะหมดเยอะนะคะของแต่งพวกนี้ แต่ว่าทางร้านนะคะเดิมๆเลยนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวปั๊บ โอเคค่ะซูมได้เลยค่ะ ซูมได้เลยพี่จะช้อนพี่จะเงยใดๆก็ตามนะคะ สำหรับท่านที่ดูตามไลฟ์เท่านั้นนะคะสำหรับท่านที่ดูตามไลฟ์เท่านั้นนะคะสำหรับท่านที่ดูตามไลฟ์เท่านั้นอย่าลืมนะคะพิมพ์รับโปรกันด้วยนะคะ ระหว่างนี้ที่ตากล้อง ถ่ายให้ดูอยู่นี้นะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องการ เราต้องจะพูดถึงการจัดไฟแนนซ์นะคะจัดไฟแนนซ์แน่นอนเรามี contact หลายๆธนาคารทุกธนาคารสามารถจัดได้หมดเราจะเลือกธนาคารที่เข้ากับท่านที่สุดนะคะ เอาเป็นว่าออกรถกับเราไม่ต้องเสียเงินเยอะไม่ต้องจ่ายค่างวดเยอะแน่นอนค่ะไม่ต้องจ่ายค่างวดเยอะแน่นอนค่ะไม่ต้องจ่ายเลยแต่อย่างใดนะคะ โปรโมชั่นบ้างได้อะไรบ้าง ออกรถ1คันได้อะไรบ้างนะคะออกรถ1คันขับฟรี60วันไม่พอได้ค่างวดจ่ายช่วยจ่ายค่างวดด้วยนะคะ1ปีไปเลยนะคะประกันภัยรถยนต์ให้ด้วยนะคะชั้น1หรือชั้น2บวกค่าจัด ค่าโอนพรบภาษีต่างๆออกให้หมดทุกอย่างค่ะคุณพี่ไม่ต้องออกให้คุณพี่ไม่ต้องออกเองนะคะทางร้านจัดการให้หมดทุกอย่างค่ะคุณพี่คะ เอาเป็นว่าคุ้มแน่นอนนะคะแล้วค่างวดถูกสุดๆผ่อนจ่ายช่วยผ่อนจ่าย1ปีแรกย้ำนะคะเฉพาะไลฟ์เท่านั้นนะคะเฉพาะไลฟ์เท่านั้นนะคะแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่ตะกองได้อยู่เนาะ ได้แล้วเนาะใครที่สนใจนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วก็ใครที่อยากได้รถยนต์รุ่นไหนก็แล้วแต่คันไหนแบบไหนก็แล้วแต่อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะรบกวน พิมพ์เบอร์พิมพ์มาด้วยหรือว่าโทรหาเราก็ได้นะคะโทรหาเราก็ได้นะคะสวัสดีทั้ง100ท่านนะคะสวัสดีทั้ง100ท่านใครที่เพิ่งมานะคะตอนนี้เราอยู่กับ Toyota Revo กันนะคะและอีกมากมายเลยนะคะก็จะมีกระบะด้วยนะคะถ้าใครเบื่อ Revo นู่นจะมีอีกไลฟ์หนึ่ง <laughs> จะมีอีกไลฟ์หนึ่ง D-Max นะคะ D-Max ก็มานะคะสาวก Vigo สาวก Highlander สาวก Prerunner มานะคะต้องมานะคะในส่วนของ3คันนี้ย้ำอีกทีนึงนะคะทรงสปอร์ตนะคะคันนี้จะเป็นโฉมใหม่ปี 2019 นะคะและนั่นก็ไม่แพ้กันเป็นรุ่น TRD Sportivo นะคะเดิมๆทั้งลำเดิมๆทุกคันนะคะเดิมๆทุกคันนะคะ ย้ำนะคะ ไม่เคยชนหนักไม่เคยทำสีนะคะ ซูมที่สีได้เลยนะคะ จะเป็นสีเดิมๆนะคะ ถ้าเกิดว่าพบเจอชนหนักพบเจอทำสีมานะคะ มารับเงินคืนที่เต็นท์ได้เลย100,000 บาทนะคะ ของเรานะคะ พร้อมซื้อคืนแล้วก็รับค่าตกใจไปเลยนะคะ100,000 บาทนะคะ อ่ะ สำหรับงวดนะคะ งวด 7,000 จ่าย 6,000 งวด 6,000 จ่าย 5,000 งวด 4,000 จ่าย 3,000 นั่นแหละค่ะ นี่เป็นสิทธิ์เดียวเท่านั้นที่ได้เฉพาะลูกค้าที่อยู่ในไลฟ์เท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ สิทธิพิเศษแบบนี้ไม่จองก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมยิ่งช่วงโควิดอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้ใช้ขนส่งสาธารณะนะคะ เนื่องจากเจอคนเยอะเราก็มีงบสักนิดนึงนะคะ มาซื้อรถยนต์เถอะค่ะ เป็นสมบัติคู่กายของเราด้วยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะ อีกอย่างนะคะ ปกตินะช่วง 10-20 ปีก่อนน่ะ ออกรถทีนึงต้องใช้เงินเป็นแสน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้เงินเป็นแสนก็มีรถขับนะคะ ไม่ต้องมีเงินก้อนก็ ขับรถได้นะคะ อย่างเช่นที่นี่นะคะ ขับฟรี 60 วันแถมฟรีดาวน์อีกด้วย แถมสิทธิพิเศษมากมายเลยนะคะ สิทธิพิเศษมากมายขนาดนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วถูกไหมคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ใครที่ดูอยู่ชมอยู่นะคะ ก็เข้ามาดูได้เข้ามาชมได้ วันนี้ขอสั้นๆแล้วกันเนาะจีน่า3 คัน โอเค ขอทวนทั้ง 3 คันเนาะคันนี้นะคะ ราคาที่ 529,000 บาทค่ะ ในส่วนของปี 2019 โฉมใหม่คันนี้นะคะโฉมใหม่คันนี้ราคาอยู่ที่ 549,000 บาท แล้วก็คันสุดท้ายค่ะ ราคาคันนี้ลดไปเลยนะ จาก 539,000 บาท หั่นราคาลดเหลือ 529,000 บาททันทีค่ะ มีหนำซ้ำนะคะ จ่ายค่างวดด้วยนะคะ ช่วยจ่ายค่างวดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ให้เบอร์ในไลฟ์เท่านั้นนะคะ 3 คันนะคะ ช่วยโปรช่วยจ่ายค่างวด ลดไปเลย 1,000 บาทนะคะ ช่วยจ่ายค่างวด 1 ปีค่ะ ไม่พอเพียงแค่นั้น มีของแถมมากมายสิทธิพิเศษอีกเพียบนะคะ ให้ชมกันนะคะ ดีไม่ดีเดี๋ยวจะมีรีวิวอีกมากมายมาให้ชมกันนะคะ ฝากติดตามทั้ง 4-5 ช่องทางด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น Line แอด IG เว็บไซต์ YouTube นะคะ หรือว่าแฟนเพจแห่งนี้นะคะ วันนี้ก็จีน่าเป็นตัวแทนของศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก็วันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย